สวัสดีครับ วิดีโอนี้เรามาดูเรื่องของวิธีการ restart Windows Explorer นะครับ ซึ่งเราจะทำตามในบทความนี้เลยนะครับ ในเว็บ howtoclicks บทความที่ชื่อว่า How to Restart Windows Explorer in Windows อันดับแรกให้เราคลิกขวาที่ Taskbar และเลือก Task Manager ตรงนี้ครับ ก็มันจะเปิดไอ้ Task Manager ขึ้นมาครับ หรือว่าเราจะกด Ctrl Alt แล้วก็ Delete ก็ได้ครับแล้วก็เลือก Task Manager ก็ได้เหมือนกันครับ จากนั้นให้ไปที่แท็บของ Process ครับ คือแท็บนี้ครับ Process ให้มองหา Windows Explorer ครับแล้วกด Restart ก็คือตรงนี้ครับ Windows Explorer จะกด Restart ตรงนี้หรือว่าคลิกขวา Restart ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมกดตรงนี้แล้วกัน มันก็จะทำการ Restart ประมาณนี้ครับ ใครมีข้อสงสัยหรือมีคำแนะนำอะไรก็ไปคอมเมนต์ ในเว็บนี้แล้วกันนะครับ How to click ในบทความ How to restart Windows Explorer in Windows ครับ